สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเช่นเคยนะ เออ รีวิวคันนะ คันนะตัวนั้นนะน่ะ ตัวนั้นแหละ เออ นั่นแหละ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เออ เราก็จะมารีวิวนะ ว่าผมได้ทำอะไรขึ้นมั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่ด้วยเร็วๆนี้นะครับ สมาชิกใหม่ของเรา นี่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ที่เปลี่ยนคือนี่เบรกทุกคน เบรกครับน้องๆ ใช้ได้นะ ก็นี่คือเบรกนะ เบรกหลัง แต่คือว่าผมยังทำไม่เสร็จ มันต้องต่อเหล็กมาอีกนะ เห็นปะ แล้วผมก็ใช้แผ่นนี้ทำเบาะนะ เบรกใช้ได้ดีเลย ดูนะครับ แต่ยังเบรกไม่ได้นะ นี่นะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกใหม่ของเรา คันส้มเลยนะ เดี๋ยวออกมาก่อน นี่นะครับอืมอุ๊ย อะไรวะ นี่ยังแบนโคตรเร็ว นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะ คันนี้เลยเพิ่งนำมาใหม่ นี่นะครับ ดูดูดู แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมคอนะ นะครับ เป็นไงโคตรสวย แล้วแบบสมมติ ถ้าแบบสมมติว่าเอาไปติดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย โคตรเฟี้ยว แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยมีสตังค์เท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะครับ เก็บจักรยานก่อน นะครับ อืม ก็จบกันไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ สับตะไคร้อย่างนั้น เออ ไม่ใช่ นะครับ เออ โอเคนะครับ อืม แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย ไปละ